สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับก็มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าจะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับผู้ที่ไปรับบริการนะครับในส่วนของการจดทะเบียนที่ดินนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีในส่วนของการปรับหรือว่าการเพิ่มเติมในส่วนของการใช้งานในระบบออนไลน์ด้วยนะครับโดยทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานเปิดสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์นะครับคนกรุงสบายจดทะเบียนที่ดินออนไลน์นะครับใกล้บ้านโดยมีทางด้านของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเข้าร่วมโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐยึดหลักภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมโดยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัลเข้ามาประยุกต์ในการพัฒนาการให้บริการประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใสและตนเองเนี่ยได้มอบนโยบายให้กรมที่ดินพัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมต่างสำนักงานแบบออนไลน์ซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถจดทะเบียนสิทธิและก็นิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ใดก็ได้ที่ใกล้บ้านนะครับสะดวกสบายรวดเร็วและก็ยังลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อีกด้วยนะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกอีกว่าชื่นชมนะครับในส่วนกรมที่ดินที่มีความกล้าหาญในการก้าวเดินก้าวแรกในการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ซึ่งเป็นงานที่ยากและก็ต้องใช้การแก้ไขระบบกระบวนการด้านกฎหมายมากมายนะครับแต่ก้าวย่างแรกในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนกรุงเทพซึ่งมีโฉนดที่ดินกว่า สองล้านสองแสน แปลงที่ในแต่ละปีเนี่ยนะครับมีประชาชนมาทำนิติกรรมประมาณ เก้าแสน คนจัดเก็บรายได้ให้กับประเทศได้ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปีถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญและเป้าหมายก็คือต้องกระจายไปทั่วประเทศจึงขอให้เร่งรัดดำเนินการขยายผลในจังหวัดต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับที่มีโฉนดที่ดินก็จะได้จดทะเบียนออนไลน์ครอบคลุมทั่วประเทศในอนาคตอันใกล้โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้พูดถึงเรื่องราวนี้นะครับว่าก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันกระบวนการที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็ส่งผลต่อประเทศชาติและก็ประชาชนได้ประโยชน์ผลของการดำเนินการก็จะสะท้อนในรูปแบบของธุรกิจ Ease of Doing Business นะครับที่จะทำให้นานาชาติเนี่ยเกิดความมั่นใจในการเดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศมากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลไปสู่ระบบเศรษฐกิจความเชื่อมั่นในต่างประเทศนะครับทางด้านของนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ครับอธิบดีกรมที่ดินก็บอกว่า เนื่องในโอกาสกรมที่ดินครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะครับ กรมที่ดินก็เริ่มที่จะเรียกว่าเปิดให้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ได้ทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครทั้ง สิบเจ็ด สำนักงาน ภายใต้แนวคิดคนกรุงสบายจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ใกล้บ้าน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินที่ที่ดินของตนนั้นตั้งอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะจดทะเบียนสิทธิแล้วก็นิติกรรมที่สำนักงานที่ดินใดก็ได้ใกล้บ้าน สะดวกสบายรวดเร็วแล้วก็ยังลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วยนะครับ ไปติดตามกันต่อครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการตรวจเยี่ยมแล้วก็เพิ่มเติมเสริมกำลังใจเนี่ยนะครับให้กับอสมนะครับ โดยทางด้านของดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้มอบโล่รางวัลแก่อสมต้นแบบการออกกำลังกายในกิจกรรมก้าวลดพุง หนึ่งร้อย คน หนึ่งพัน กิโลกรัม ภายใต้โครงการก้าวท้าใจซีซั่นสามนะครับแล้วก็ยังได้มอบประกาศนียบัตร หนึ่ง ตำบล หนึ่ง อสม ต้นแบบออกกำลังกายจำนวน สิบหก รางวัล มอบเข็ม เอ ที เค แก่ประธานอสม จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตัวแทน อสม ที่ผ่านการอบรม อสม นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน และก็มอบอุปกรณ์ควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ อสม ดีเด่นระดับชาติ สาขาการควบคุมป้องกันยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็บอกว่าอสมเนี่ยเป็นจิตอาสาภาคประชาชนที่มีส่วนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนระบบปฐมภูมิของประเทศ เป็นหมอคนแรกในการดูแลสุขภาพคนในชุมชนในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังช่วยบุคลากรการแพทย์เนี่ยในการสอบสวนโรคการเฝ้าระวังคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ จนทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยอยู่ในการควบคุม การเยี่ยมเสริมพลังในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขอบคุณและก็ชื่นชมพลังของอสมนะครับในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้ด้วยนะครับที่มีทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนด้วยกัน ซึ่งก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยได้รวมพลังชักนำผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยให้เข้ารับการฉีดให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเรื้อรัง เพื่อป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ขอให้เข้าร่วมโครงการฌาปนกิจสงเคราะห์อสม ซึ่งขณะนี้เนี่ยจังหวัดสุโขทัยมีอสมเข้าร่วมแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เป็นเงินช่วยเหลือคนข้างหลังในวันที่เสียชีวิต แล้วก็ให้ร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่นที่สี่นะครับ พร้อมชักชวนประชาชนให้ลงทะเบียนร่วมโครงการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เองเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยังบอกว่ารัฐบาลและทางกระทรวงก็ตระหนักถึงผลงานของอสมทุกคนนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุคลากรสาธารณสุขโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงดูแลเรื่องขวัญและก็กำลังใจเช่นเดียวกันนะครับ โดยกลางเดือนมีนาคมนี้ อสมจะได้รับตกเบิกเบี้ยเสี่ยงภัยนะครับ สนับสนุนการทำงานป้องกันควบคุมโรคในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนละ สองพันห้าร้อย บาท และในเดือนเมษายนอีกคนละ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจที่มอบให้กับผู้ที่มีจิตใจที่เป็นสาธารณะแบบนี้นะครับ ที่ช่วยเหลือประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาต่างๆอีกด้วยนะครับ ในพื้นที่ต่างๆในภูมิภาคต่างๆนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับ มาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับที่มีการเพิ่มหลักสูตรวิชาพลเมืองเข้มแข็งในสถาบันอุดมศึกษานั่นเองนะครับทางด้านของศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับรัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระดับนโยบายในการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพและความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยมีนายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกตเนี่ยนะครับหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเพื่อร่วมกันเดินหน้าขับเคลื่อนเสริมความเป็นพลเมืองคุณภาพและก็ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก่นิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาโดยการพัฒนาหลักสูตรพลเมืองเข้มแข็งเป็นวิชาศึกษาทั่วไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของสถาบันอุดมศึกษาในอนาคตพร้อมจัดสรรงบประมาณและก็วางแผนต่อเนื่องระยะยาว ห้า ปีนำร่องมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศและพร้อมขยายผลสู่ระดับมัธยมศึกษานะครับซึ่งก็เป็นการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพและก็ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของกระทรวงเองแล้วก็กกตเนี่ยเห็นว่านิสิตนักศึกษาเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญแล้วก็เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศที่ควรจะปลูกฝังในระยะยาวมีแนวทางการดำเนินการร่วมกันก็คือหนึ่งครับเสนอคณะรัฐมนตรีให้กำหนดการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพและความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นวาระแห่งชาตินะครับสองก็คือกำหนดเป็นนโยบายต่อเนื่องของกระทรวงและกกตเพื่อดำเนินการทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคนะครับโดยใช้แนวทางการจัดกิจกรรมในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศสามครับร่วมมือกับคณะกรรมการการอุดมศึกษาคณะกรรมการการมาตรฐานอุดมศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยสถาบันวิทยาลัยชุมชนและก็สถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละสถาบันสี่ครับจัดทำคู่มือการสอนรายวิชาทั่วไปวิชาพลเมืองคุณภาพนะครับแล้วก็ห้าพัฒนาหลักสูตรและก็จัดฝึกอบรมด้านการเป็นวิทยากรให้อาจารย์และบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาหกติดตามประเมินผลนิสิตนักศึกษาอย่างต่อเนื่องและสนับสนุนการทำวิจัยเพื่อปรับปรุงรูปแบบการดำเนินงานเจ็ด จัดทำแผนบูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงและกกต.ในด้านต่างๆนะครับโดยกำหนดและก็จัดสรรงบประมาณเป็นผลต่อเนื่องระยะห้าปีนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แปด ส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งดำเนินการจัดการเรียนการสอนพลเมืองเข้มแข็งเป็นวิชาศึกษาทั่วไป เก้า สนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งนะครับมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งอย่างเช่นช่วยสังเกตการในวันเลือกตั้งหรือว่าร่วมเป็นกรรมการในการเลือกตั้ง สิบ ผลักดันให้นิสิตนักศึกษาในโครงการต่างๆของกระทรวงนะครับร่วมรณรงค์เผยแพร่แก่ประชาชนในพื้นที่ในระดับท้องถิ่นของตนในทั่วประเทศและ สิบเอ็ด ก็คือจัดสรรงบประมาณให้กกต.ประจำจังหวัดร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งอบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาแล้วก็ให้นำความรู้เนี่ยไปขยายผลต่อนักเรียนในระดับมัธยมศึกษานั่นเองนะครับทีนี้นะครับไปดูในส่วนของการลงพื้นที่นะครับของพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับและพลเอกสุวิทย์เกษศรีผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้เดินทางตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการส่งเสริมศิลปาชีพและที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพไทยซึ่งสนองพระราชดำริโดยกองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพบกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งประกอบไปด้วยโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านทางหลวงตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโพนทาตำบลกุดตาใกล้อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณห่วงใยประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีพระราชประสงค์ให้ได้รู้จักใช้ทรัพยากรที่ดินแม้มีพื้นที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับได้ผลผลิตสามารถบริโภคเพียงพอในครอบครัวโดยใช้ทฤษฎีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาดำเนินการในโอกาสนี้นะครับรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงก็ได้ตรวจเยี่ยมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านบ่อเดือนห้าตำบลโคกภูอำเภอภูพานนะครับโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหาดแพงตำบลหาดแพงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกำแม่ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยราษฎรที่เป็นเกษตรกรในพื้นที่ชนบทให้ได้มีอาชีพเสริมนะครับใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่เนี่ยได้มีโอกาสฝึกอบรมงานฝีมืออย่างเช่นงานทอผ้างานจักสานเครื่องปั้นดินเผานะครับเซรามิกแล้วก็งานหัตถกรรมอื่นๆที่เหมาะสมตามความถนัดของแต่ละบุคคลเพื่อเพิ่มพูนรายได้แก่ครอบครัวและชุมชนการน้อมนำพระมหากรุณาธิคุณสนองพระราชดำริด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในพระราชดำริมาใช้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกองทัพไทยซึ่งประกอบไปด้วยกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รับผิดชอบโดยสำนักงานพัฒนาภาคสองและกองทัพบกนะครับโดยหน่วยงานในพื้นที่กองทัพภาคที่สองได้ร่วมกันสนองพระราชดำริด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการเดินทางตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เนี่ยนะครับรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงเนี่ยก็ได้เยี่ยมชมแล้วก็รับฟังการบรรยายสรุปจากมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศหน่วยงานต้นแบบที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยยึดหลักการสร้างความพอประมาณความพอเพียงในการดำเนินชีวิตจัดทำโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับให้กำลังพลเนี่ยนำรายได้จากการปลูกพืชต่างๆจำหน่ายเพื่อเพิ่มพูนรายได้การจัดทำโคกหนองนานะครับเพื่อต่อยอดในการส่งเสริมองค์ความรู้ให้กำลังพลเนี่ยแล้วก็ชุมชนข้างเคียงโครงการทหารอิ่มท้องพี่น้องมีตังช่วยเหลือราษฎรในชุมชนที่ไม่สามารถขายสินค้าได้นะครับเป็นการกระจายรายได้จากท้องถิ่นสู่ชุมชนเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง